อา วา ลา อี อีอีเป อีอูอาอูปา อา ออาอูอีปี ไอ อาเอ
จง
อู อี
เติม
อี
ผลลบ
โออื
โดยการ
โออา
ตั้งลบ
อาโอ อือ โออ อีอีมี กับ ตาบอ
300
อูอีปา วะตา
ตอบ
อ อออูอีไป อ ไออ อาอีเป รับ อีอา อาอีปาโอ อาโออูอีโอ อา อาอ อา รับ เอออีอีเบ โอ
ตอบ
อ ไออแมอีไป อี โออ อูอีปี อาอ ไออีปา โอ
90
อาอี อา เบอ อีอีโอ อับ ออ อาอีปา โอ
ตอบ
อ อาอ อาอีไป อาอ อีอีไอ รับ อาอ อูอีเบ
ตอบ
อ อาปอ อาอีเปา อีอ อ รับ อออาอีไป
ตอบ
เอ ตอบเอออาอีไป อีอาอาอีโอ รับ อาอาอาอีโอ ตอบ แม่อี เอ อีอาอาอี รับ อีอาอีอีปาโอ อาบออีอีไอ อ อีอาเออีไอ รับ ออา อาอีเปา อ อาอา อีอีปอ อา อออีบีรับ อีอา อา อ อีอา อา อี อาอ แอ อี ปอ ตับ อี อ อู อี ปา อม อ อ แอ อา อู อ แม อี ปี ตับ อา อ แอ อี แอ โอ อี อ แอ ต วี อา